กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The South Channel นะครับ ในรอบนี้จะเป็นการแนะนำทีมแบบ Free to Play สำหรับการฟาร์มในอีเวนต์ของตัวสกาหะนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็มีปัจจัยก็คือสแวร์นะครับ โดยปัจจัยหลักก็จะอยู่ที่อาร์เทเรียลิลลี่นะครับสแวร์ตัวนี้เราจะเอามาใช้ใน wave สุดท้าย ส่วน CE ที่จะใช้ ถ้าจะรุนแรงที่สุดก็คือจอกดำ แต่ถ้าเราไม่มีให้เราใช้ Aerial Dive เลยนะครับ แนะนำว่าควรจะมีเลเวลพอสมควรด้วยสำหรับตัว CE ใบนี้ ถัดมานะครับ อาราสเป็นตัวบึ้มที่ดีนะครับ สำหรับคนที่มีเพื่อนที่เป็นเวเวอร์อย่างเดียว หรือว่าเรามีแค่เวเวอร์กับเมอร์ลินนะครับ และให้เราอัพตัว skill 3 ของตัว อาราสมาด้วย หน้าที่ของอาราสก็คือจะเอามาใช้ใน wave แรกนะครับ ก็คือบึ้มศัตรู ส่วนคนที่มีตัว Kaleidoscope อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัพตัว skill ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แค่ Aerial Dive แนะนำว่าให้เรา อัพตัว skill 3 มาด้วยนะครับ ปัจจัยต่อมานะครับเรียวกิชิกิตัวนี้สำคัญเลยนะครับเพราะ wave 2 เราจะเจอหมู ซึ่งหมูมันเป็น class rider เราจะใช้ตัวชิกิในการเชือดนะครับ ตัว CE ที่จะใช้ก็ถ้าไม่มีตัวเจาะ ตัวพวกKaleidoscope ให้เราใช้ไดอินบูเลยนะครับ แล้วก็หาตัวชาร์จเกตเอา ตัวไดอินบูเนี่ยมัน จะเพิ่ม damage ของตัวโฮกุด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของอาร์ตการ์ดเพิ่มขึ้นด้วย โดยเราเอามาใช้ควบคู่กับตัว skill 3 นะครับ ใครที่ชาร์จเกตได้ 20% แนะนำให้อัพตัว skill นี้ให้เต็มนะครับ ตัวถัดมาสำคัญมากนะครับเมอร์ลินเป็นตัวที่เราจะเอามาใช้กับตัวอาร์เทเรียเพนทากอนนะครับ จะเอามางัดออกมาใช้ตอน wave สุดท้ายนี่แหละ ส่วนตัวอื่นไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้แคร์ตัวเรื่องอะไร มากมาย เอาละมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีขั้นตอนยังไงนะครับ อันนี้ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นตัว Square Support ตัวอื่นก็ได้นะครับ เช่น เวเวอร์นะครับ แต่แนะนำว่าเพื่อนที่เป็นเวเวอร์เนี่ยควรจะอัพ skill ให้เต็ม อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัว ของ ตัว Artery Caster นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัว Lily เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการที่เราจะเปลี่ยนเป็นตัว เวเวอร์ของเพื่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเมอร์ลินเราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นเวเวอร์นะครับ ง่ายๆนะครับเวเวอร์กับเมอร์ลินมันต้องสลับกันนั่นแหละ ทีนี้ ถ้าเกิดตามปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรามีตัวเมอร์ลินก็เอาเมอร์ลินทิ้งไว้ด้านท้ายได้เลยนะครับ ส่วนของผมเนี่ย ผมจะเน้นตัว แต้มเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะหาเพื่อที่มีแต้มอย่างตัวอาร์เทลิแคสเตอร์มา เอาละเริ่มเลยกันเลยนะครับ ชุดที่ผมใช้คือชุดเปลี่ยนตัวนะครับ เป็นชุดที่ค่อนข้างใช้งานง่ายสำหรับการฟาร์มอยู่แล้ว ตัวสแวนก็จะมีลิลลี่ที่เป็นโฮกุ5อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเล่นกิจกรรมจนครบนะครับ
その挑戦、お受けします。
แล้วก็ตัวเรกิชิกิ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เขาก็อัปเกรดตัวเธอมากันอยู่แล้วนะครับ wave แรกอย่างนี้นะครับ เห็นว่าตอนนี้ผมมี skill ชาร์จเกจซึ่งมันชาร์จเกจได้สูงสุดแค่ 30% นะครับ ดังนั้น ง่ายๆนะครับ กด skill ของตัว
戦いですから。
อาร์เทเลียแคสไปเลยนะครับ ทีนี้ตัวอาราสก็จะเกจ พอละ จากนั้นไม่ต้องถามนะครับ
お任せを。
บึ้มเลยครับ
行きますとも。
ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ คือบึ้มเอาอย่างเดียวนะครับ จากนั้นพออาราสตาย ตัวที่จะออกมาตัวถัดมาก็คือตัวชิกินะครับ แน่นอนว่าตรงนี้เราจะใช้ชิกิเชือดไอ้ศัตรูตัวนี้ไปเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือไอ้หมูป่านี่แหละ ทีนี้เกจชิกิของผมมันจะไม่พอนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ผมทราบดีอยู่แล้ว ผมก็จึง ชาร์จเกจให้นะครับ
やだな。
ส่วนถ้าเกิดใครเป็นตัวเวเวอร์นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนตัวใน turn นี้เลย ตอนนี้ก็ เชือดทิ้งเลยนะครับ
終わりだ。あいつ、やれやれ。直視。死が
การโจมตีของชิกิค่อนข้างรุนแรงนะครับ
俺の前に立つんじゃない。
ต่อให้ใส่แค่คาเลสโคปไอตัวหมูป่านี้ก็ตายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องตัวเธอเลยนะครับ มาถึง wave สุดท้ายนะครับ แน่นอนว่าเกรดผมขาด 20 เนาะ แต่ถึงแม้ว่าผมจะใช้ตัว skill ของตัวอาร์เทเลียไป ตัวเกรดเนี่ย ต่อให้มันเต็ม มันก็ยังปิด 2 ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการเปลี่ยนตัวเอาเมอร์ลินออกมา และในครั้งนี้ผมจะชาร์จเกจด้วยเมอร์ลินนะครับอีก
カウンティングオーバー。
20% ซึ่งมันจะเต็มพอดี และก็ buff Buster
君に全チップをかけよう。頼むぞ。
และก็ buff Buster ครับ
ここから力強く。
และก็ buff โจมตีครับ สุดท้าย โจมตีไปเลยครับ
狩りにな、もちろんお任せを。
มันจะพอพอดีนะครับ
先帝の剣よ、
ไอ้ตรงนี้
力を。
ถ้าใครไม่พอก็แนะนำให้อัปเกรดตัว
邪悪を断て、カリバ
skill ของลิลลี่หรือไม่ก็ตัว
見事。悪い。
CE ให้มันสูงกว่านี้หน่อยนะครับเห็นไหมครับ
悪くない。
ตายพอดี
ー。うん、
ซึ่งมันง่ายสำหรับสาย Free to Play มาก
今回 は うまくいきました。
แต่ว่าตัว CE พวกเนี้ย เราต้องเก็บมาจากกิจกรรมนั่นแหละ ถ้าเกิดใครไม่เก็บมาจากกิจกรรมก็คงจะยากหน่อยนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำตัวทีมที่เอาไว้ใช้กับการฟาร์มไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ